พณท่านนายซอรัน มิลาโนวิช ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียกรุงซาเกรบในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียอีกวาระหนึ่งข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโครเอเชียการเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่2ของท่านเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นของประชาชนชาวโครเอเชียในความเป็นผู้นำและนโยบายของท่านไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐโครเอเชียได้พัฒนาและเจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างจริงใจว่าด้วยสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกันและการสนับสนุนของท่านประธานาธิบดีความร่วมมือที่รอบด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรรวมถึงด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเพิ่มพูนและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอันก่อเกิดประโยชน์สุขร่วมกันเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 6:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิสซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 970 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานซูริก นครซูริก สมาพันธรัฐสวิส นางสาวพรรณภาจันทรารมย์เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นพร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ซูริกแอร์พอร์ตเดอะเซอร์เคิล เวลา 9:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ซูริกแอร์พอร์ตเดอะเซอร์เคิลนครซูริกไปอาคารฟอรัม 1 บริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG เมืองบาเซลทรงฟังการบรรยายสรุปภาพรวมของบริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG หรือโนวาติส บริษัทนี้เป็นบริษัทผลิตยาที่มีสาขาในหลายประเทศจดทะเบียนนิติบุคคลเป็นบริษัทสวิสสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองบาเซลรัฐบาเซลชตัตสมาพันธรัฐสวิสตั้งเมื่อปี 1939 เป็นการควบรวมบริษัทแซนโดสและบริษัทซิบาไกกี บริษัทยาเก่าแก่ของสมาพันธรัฐสวิส ปัจจุบันโนวาติสเป็นบริษัทยาที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นของสมาพันธรัฐสวิส มีพนักงานมากกว่า 70,000 คน ผลิตยาจำหน่ายกว่า 150 ประเทศทั่วโลก ธุรกิจของโนวาติสให้ความสำคัญกับการรักษาโรคที่มีภาระค่าใช้จ่ายสูง เช่น ระบบหัวใจและไต ระบบเมตาบอลิซึม ภูมิคุ้มกันวิทยา ประสาทวิทยา และมะเร็งวิทยา นอกจากนี้ยังพัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีการรักษา เช่น การบำบัดด้วยยีน และเซลล์การบำบัดด้วยรังสีรักษา และ RNA เทคโนโลยี รวมทั้งพัฒนาแพลตฟอร์มเทคโนโลยีการรักษารูปแบบใหม่อย่างต่อเนื่อง ด้านการวิจัยมีสถาบันโนวาติสเพื่อการวิจัยด้านชีวการแพทย์ เป็นสถาบันหลักที่ค้นคว้าและวิจัยยา สำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเคมบริดจ์ รัฐเมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา และมีศูนย์วิจัยอื่นๆ อีกหลายแห่ง ทั้งที่เมืองบาเซล สมาพันธรัฐสวิส รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย และเมืองสึคุบะ ญี่ปุ่น ปัจจุบันมีโครงการค้นคว้าวิจัยยาที่อยู่ระหว่างการดำเนินการกว่า 100 โครงการ ขณะนี้บริษัทยากำลังศึกษายารักษาโรคชนิดใหม่ 4 จำพวก คือยาที่รักษาโรคหลอดเลือด ยารักษาโรคมะเร็งที่ใช้ปริมาณน้อยแต่รักษาได้ดี cell therapy หรือการใช้เซลล์ของร่างกายตนเองที่ปรับภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นมารักษาโรค และ gene therapy เป็นการนำยีนที่ดีมาใช้ทดแทนยีนที่ไม่ดี ช่วยให้หายป่วยได้ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโนวาติสพาวิลเลียน อาคารนี้บริษัทโนวาติสอินเตอร์เนชั่นแนล AG ตั้งขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เปิดให้ประชาชนเข้าชม เพื่อส่งเสริมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ชีวภาพและการแพทย์ มีนิทรรศการถาวร แสดงความก้าวหน้าของวงการแพทย์ ตั้งแต่การค้นพบยารักษาโรค ความจำเป็นที่ต้องใช้ยารักษาโรค เทคโนโลยีด้านชีวเวชศาสตร์ และยังจัดแสดงการวิจัยและพัฒนายาใหม่ๆแบบ interactive เช่น การทดลองทางวิทยาศาสตร์เสมือนจริง และการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการพัฒนายานำเสนอด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีดิจิทัล มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและผลิตยารักษาโรค นิทรรศการนี้ทำให้ผู้ชมทราบว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานอย่างไร ร่างกายที่ปกติและอวัยวะที่ปกติทำงานอย่างไร หากเป็นโรคอวัยวะจะเป็นอย่างไร จากนั้นทำให้ทราบว่าโรคที่พบมี2แบบ คือโรคที่เกิดจากเชื้อโรค และโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในร่างกาย สำหรับการรักษาที่ไม่ต้องใช้เวลารักษานาน เช่น การให้ยาเพียง 1-2 ครั้งก็รักษาโรคให้หายได้ ที่สำคัญคือการที่จะให้ยาเข้าถึงประชาชนทุกเพศทุกวัย ไม่เฉพาะคนรวยเท่านั้น สำหรับขั้นตอนการผลิตยาเริ่มจากจะผลิตยาชนิดไหนนำไปทำอะไรกว่าจะผลิตยารักษาโรคแต่ละชนิดต้องใช้เวลานานอย่างน้อย 10 ปีใช้บุคลากรมากถึง 6,000 คน นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้ประวัติเภสัชกรรมการผลิตยาตั้งแต่ก่อนคริสตกาลจนถึงปัจจุบันจนกระทั่งการนำเสนอยาที่สามารถรักษาโรคได้ตรงจุดใช้ได้ผลดีโดยไม่ไปทำร้ายอวัยวะอื่นๆเช่นยารักษาโรคมะเร็งที่ผ่านมาบริษัทยามักถูกมองว่าขายยาราคาแพงกรณีนี้จึงค้นคว้าวิจัยยาที่ใช้เพียง 1-2 ครั้งก็หายขาดจากโรคได้ทำให้ค่ารักษาพยาบาลและการดูแลรักษาจึงน้อยลงเป็นความรับผิดชอบของการเภสัชกรรม การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อดูเซลล์หรือยีนในร่างกายทำให้การรักษาโรคมีความก้าวหน้าเพราะตรงไปที่ตัวปัญหาได้ทันที โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสมาพันธรัฐสวิส
เวลา 13:33 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่สร้างคุณประโยชน์ต่อองค์กรและสังคมมาอย่างต่อเนื่อง 4 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,100 คนพร้อมพระราชทานโล่แก่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่น 6 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าการเกษตรนั้นถือได้ว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศไทยการพัฒนาการเกษตรให้ก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมควบคู่กับการพัฒนาคนโดยมุ่งเน้นการยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรจึงเป็นสิ่งสำคัญในการนี้ต้องอาศัยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งให้ความสำคัญกับการวางแผนงานอย่างเป็นขั้นตอนบนพื้นฐานของการพัฒนาคนโดยเน้นองค์ความรู้ด้านการตลาดที่ทันสมัยเท่าทันการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อพัฒนาคุณภาพสินค้าทางการเกษตรอาจจะทำให้ผลิตผลทางการเกษตรมีมูลค่าสูงขึ้นสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกระดับร่วมกับการใช้ช่องทางการสื่อสารที่เหมาะสมแนวทางดังกล่าวเป็นการดำเนินงานที่เข้าถึงแก่นแท้ของการพัฒนาอาจจะช่วยให้การเกษตรของไทยมั่นคงก้าวหน้าขึ้นและยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนจึงขอให้บัณฑิตทั้งหลายนำไปพิจารณาเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองด้วยการเสริมสร้างความมั่นคงจากฐานรากซึ่งเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนแท้จริง
วันนี้เวลา 18:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนธาตุนารายวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโอกาสนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งตั้งขึ้นในปี 2565 กิจกรรมเด่นคือรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบต่างๆ เช่น ประกวดชุดรีไซเคิล กิจกรรม To Be อมยิ้มแลกโบสถ์การประกวด To Be เพาะกาย การให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดในช่องทางต่างๆ สนับสนุนเพศหลากหลาย คิดต่างอย่างสร้างสรรค์ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ส่งเสริมให้สมาชิกมีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการมา 2 ปี มีบริการให้คำแนะนำพัฒนา EQ กิจกรรมประติมากรรมอารยธรรมเมืองสกลนคร จิตรกรรมถมทองอารยธรรมแบบประยุกต์ งานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยจากสานไม้ไผ่และใบตองสด Smart Fire Alert ระบบตัดไฟภายในอาคาร และแจ้งเตือนอัคคีภัยอัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชัน SFA และ LINE ฝึกทักษะการเป็นพิธีกร MC Event กิจกรรมสร้างสุข และส่งเสริมทักษะอาชีพ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดสกลนคร ที่ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุนการดำเนินงานมาตลอด 22 ปี เน้นสร้างความเข้มแข็งและสร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภทให้เกิดความยั่งยืน โดยยึดเยาวชนเป็นศูนย์กลางส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเองจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัด To Be Number One กลุ่มต้นแบบทองระดับหนึ่ง มีเยาวชนเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ระดับประเทศ 2 รุ่น โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และได้พระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสกลนครเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงพร้อมพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆที่ไปเฝ้าเพื่อมีแนวทางนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสมปัจจุบันเยาวชนในจังหวัดสกลนครเป็นสมาชิก To Be Number One ร้อยละ 94.71 มีอำเภอ To Be Number One ครบทั้ง 18 อำเภอมีชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ครอบคลุม 7 ประเภท จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One